เบนซ์ปุณยาพร หวานรัวๆ อวยพรวันเกิดแฟน ให้คว้าแชมป์เทนนิสระดับโลก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
เบนซ์ปุณยาพร หวานรัวๆ อวยพรวันเกิดแฟน ให้คว้าแชมป์เทนนิสระดับโลก อวดโมเมนต์หวานๆสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ปุณยาพรเพิ่งโพสต์ภาพสวีทเปิดตัวหวานใจ วิทนาถ วัฒนกุล หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี ทายาทรุ่นที่ 2 ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร รอยัล คลิฟ โฮเต็ล พัทยา โรงแรม 5 ดาว ในเครือรอยัล คลิฟ โฮเต็ล กรุ๊ป ซึ่งมีชื่อเสียงมานานกว่า 4 ทศวรรษ แถมยังเป็นนักกีฬาเทนนิส ลำดับ 135 ของโลก ในอินสตาแกรมส่วนตัวเบนซ์ได้โพสต์รูปคู่แฟนหนุ่มรัวๆ พร้อมข้อความหวานอวยพรวันเกิด ฝ่ายชายระบุว่า ปีนี้ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง ให้ได้แชมป์เทนนิสติด1ใน 100 ของโลก ตามเป้าหมายที่พี่วางไว้ ให้ลูกค้าจองที่พักเยอะ สู้ๆ พี่เหนื่อยมากๆ ทำงานหนักมาก งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซว รวมทั้งอวยพรวันเกิดให้แฟนหนุ่มของสาวเบนซ์ กันอย่างล้นหลาม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ